มันยังเป็นความสุข และเป็นสิ่งที่เราชอบทำสิ่งที่เราสนุกกับมันเหมือนเดิม แค่พอมาอยู่ตรงนี้แล้วเราต้องรู้จักเลือก เสียสละบางอย่างไป มันยังเราไม่ได้ทิ้งมันไปซะทีเดียว มันยังเป็นสิ่งที่ยังอยู่ในใจพวกเรา และในวันไหนที่เราเหนื่อยมีความสุข หรือรู้สึกอะไรก็ตาม เมื่อผมและเพื่อนๆย้อนกลับไปคิดถึงวันนั้น พวกผมจะมีความสุขเสมอที่พวกผมวันนั้น พวกผมได้ทำสิ่งที่พวกผมรัก สิ่งที่พวกผมชอบ และเมื่อกลับไปคิดถึงมันทีไรมันยังจำได้เสมอว่า ตอนที่เราทำสิ่งนั้นเรามีความสุขแค่ไหน
ตัวมีของมากมายทิ้งไปเท่าไรไม่เคยจะหมดเลย ตกอยู่ชิ้นหนึ่งใครใจร้ายทั้งเลยทิ้งไว้ที่เดิมหรือทิ้งที่ไหนดี
แค่อยากจะขอเก็บไว้ที่เก่าและไม่บอกใครให้มันเป็นเรื่องราว
จะไม่เปลี่ยนไปจะนานนานเท่าไรจะเก็บและทิ้งเรื่องดีๆเอาไว้อยากจะขอเก็บไว้ที่เดิมไม่ต้องเพิ่มเติมให้มันเป็นเรื่องราวไม่เปลี่ยนใจจะนานนานเท่าไรจะเก็บและทิ้งเรื่องดีๆเอาไว้
ฉันก็เลยทิ้งแต่เก็บยังยิ้มแต่เจ็บที่เก็บไว้จะเศร้าแต่ฉันยังไม่เข็ดก็เรื่องที่เคยทำมันเป็นสิ่งที่พิเศษฉันจะไปต่อข้างหน้าแต่ข้างในฉันจะเก็บ
Left no stones unturned, let go that we learn. Maybe not meant to be, but still a part of me. What we abandon unshackles us to be us.
ฉันจะเก็บเรื่องดีๆเวลาที่ผ่านเป็นปีขอบคุณที่เราเคยมีแต่จากนี้คงไม่มีเธอและความทรงจำเราคงจะทิ้งแต่ยังไงในใจเราคงเก็บไว้
อยากจะขอเก็บไว้ที่เก่าและไม่บอกใครให้มันเป็นเรื่องราว
ไม่เปลี่ยนไปจะนานนานเท่าไรจะเก็บและทิ้งเรื่องดีๆเอาไว้แค่อยากจะขอเก็ ไว้ที่เดิมไม่ต้องเพิ่มเติมให้มันเป็นเรื่องราวไม่เปลี่ยนใจจะนานเท่าไรจะเก็บและทิ้งเรื่องดีๆเอาไว้ อยากจะขอเก็บไว้ที่เก่าและไม่บอกใครให้มันเป็นเรื่องราวจะไม่เปลี่ยนไปจะนานเท่าไรจะเก็บและทิ้งเรื่องดีๆเอาไว้แค่อยากจะขอเก็บไว้ที่เดิมไม่ต้องเพิ่มเติมให้มันเป็นเรื่องเป็นราวจะไม่เปลี่ยนใจจะนานเท่าไร เกือบลืมไปแล้วมีความสุขแค่ไหน